อันนี้แยกก่อน
ขอประกาศ รถมอเตอร์ไซค์ของเราเองปะ มีโรคประจำตัวปะ
ไม่มีครับ
เคยไปหาหมอปะ
ก็ไอเจ็บคอก็ไปหา
เล่นยาปะ
ไม่เล่นหรอก ทานแต่ผัก
กระเป๋าเสื้อ กระเป๋าเสื้อ พี่
ไม่ครับ
ตามวันเกิด เดี๋ยวเราจะมาเนี่ย จับ
ไอ้ปอ ครับ
แตกต่างไหม แตกต่างเยอะ แตกต่างเยอะเลยนะ
สมัยทำงานอยู่ GSA ก็แบบนี้แหละ
ก็จะถ่าย ไปสองหน้าแล้วนะหน้าหน้าแล้วด้านหลัง
ตอนแรกที่ติดตัวก็คือการที่พอเราเข้าไปขยายไปเจอที่
ก็เนี่ยลองดูดิมันไม่เหมือนนะครับ
บ้านช่วยอะไรครับ
นะฝีมือไม่ได้ ดูยังไงก็ไม่เหมือน แล้ว อะไรเงี้ยตัด
เอาคัตเตอร์ครับ
คัตเตอร์ข้างใน
เขาตัดธรรมดา
ครับตัดธรรมดา
ตัวแบงค์ที่ตัดแล้วตรงนั้นขอบมันไม่เรียบ
ครับ เนี่ยโอเคครับ ไม่เรียนครับ นี่เนี่ยมูลค่า11,000 บาทก็เอาแบงค์นี้มาใช้
แล้วปีโป้เนี่ยไปเกี่ยวยังไง ปีโป้ไอ้นั่นไอ้ บอย คนร้ายเนี่ย วันนี้เพียงแค่เอาไปซื้อนะปรินเตอร์นะครับเพื่อจะเอามาปลอมเนี่ยธนบัตรที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ มาปลอมนะแต่วิธีการปลอมเนี่ยดูแล้วยังไม่ใช่มืออาชีพนะครับก็เลยประกอบกับทางร้านเนี่ยเขา สังเกตดูว่าธนบัตรเนี่ยมันไม่เหมือนธนบัตรจริง นะครับ แล้วก็ได้สอบถามยืนยันแล้วก็ยืนยันว่าจะเอามาซื้อนะปรินเตอร์จริงก็ทางว่าเจ้าตัวเนี่ยรู้อยู่แล้วแล้วก็ตั้งใจที่จะใช้ธนบัตรปลอมนี้นะครับประกอบกับจากการตรวจค้นในตัวเนี่ยก็มีธนบัตรปลอมอีกเป็นจำนวนมาก นะครับสำหรับการดำเนินการนะครับก็มีการดำเนินคดีในความผิดฐาน ฉ้อโกงนะครับปลอมนะและใช้ธนบัตรปลอม นะครับซึ่งมันอัตราโทษก็สูงอยู่พอสมควรนะครับก็อยากจะเตือนภัยนะไปในพ่อแม่พี่น้องนะพ่อค้า นะประชาชนทั้งหลายนะครับว่า ธนบัตรปลอมเนี่ยกับธนบัตรจริงเนี่ยมันต่างกันเยอะ นะครับเวลาท่านรับมานะครับเห็นผิดสังเกตรูปดูอะไรดูนะครับดูสีดูขนาด นะ ถ้ามันไม่ใช่นะครับก็ต้องรีบนะดำเนินการแจ้งให้บุคคลใกล้เคียงนะครับหรือนะคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับช่วยกันจับกุมเอาไว้2นะครับตอนนี้มันระบาดกันเยอะนะโดยเฉพาะแบงค์พัน นะบางทีทำทีมาซื้อของน้อย นะครับเอาแบงค์พันนะจ่าย ต้องการจะเอาแบงค์ย่อยกลับไปก็คือเอาแบงค์ปลอมมาใช้ซื้อจ่ายใช้จ่ายแล้วก็ต้องการเงินทอนที่เป็นแบงค์จริงก็อยากจะให้ระมัดระวังกันนิดนึงนะครับสังเกตสังกาดูแล้วถ้าเห็นท่าไม่ดีก็แจ้งตำรวจหรือแจ้งบุคคลที่อยู่บริเวณใกล้เคียงช่วยกันจับกุมดำเนินคดีครับ จะชัดกว่านี้ใช่ไหม ยังตั้งใจอยู่วะเนี่ย เลิกแล้วนะ
ยังไม่บรรลุ
นะไม่เอานะ เชื่อผมนะว่ามันได้มาคนเขาก็ดูออก นะมันมีทั้งลายน้ำมีทั้งอะไรที่
ถึงมาทำพวกแบงค์ปลอมเงี้ยขัดสนเรื่องเงินเรื่องอะไร
ไม่มีเงินซื้ออาหารไม่มีเงินซื้อข้าวไม่มีเงินซื้อรถครับ
อื
แล้วก็ไม่มีเงินส่งครอบครัว
ม ครับ
ถ้าใช้ตังในจังหวัดพอใช้ได้อยู่
แล้วคือ แต่เดิมนี่ทำงานอะไร
พนักงานรักษาความปลอดภัยให้การ์ดครับ
อืมแล้วทำมานานเอ้ย
Security Guard
เคยเอาทำแบงค์ปลอมอย่างเงี้ยใช้มานานยัง
ไม่เคยครับไม่ได้เอาของคนอื่นถูกหวยมาก็แบบนี้แหละ แบบรูปแบบแบบนี้ครับของคนอื่นถูก
เคยไปใช้ที่อื่นไหม
ใช้ในเขตสปป.ลาวเขตของกัมพูชา
อื
ครับแต่ว่าไม่ได้ทำเองเดี๋ยวคนของคนอื่นเป็นคนทำ
ม
ก็พอใช้
อ๋อ แล้วนี่คือเราจะเอาตังค์ไปซื้ออะไรบ้างเนี่ยตอนเนี้ย
ไปซื้อเครื่องสแกนกับเครื่อง ถ่ายเอกสารสี
ครับ
ครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะนำไปที่ประเทศลาวอยู่ชายแดนประเทศลาวเพื่อไปซื้อรถซื้ออะไร
อืม ไปซื้อรถด้วย
ซื้อรถซื้ออะไรได้ซื้ออาหารซื้ออะไรได้หมด
อืมเลยทำเยอะขนาดนี้
ครับเอาไปแจกคนนั้นถ้า เขาทำได้
เป็นแสนแสนไหมที่เราทำนะ
ครับ
ใช้เวลาทำทั้งหมดกี่วัน
5 วัน
อืม
4 วัน 4 วัน
ห้าวันเหรอ
ครับ ถ้ามีกระดาษก็วันละล้านก็ได้
อืม เราใช้กระดาษอะไร
กระดาษ ไอเดียครับ
A4 อะนะ
ครับ
ธรรมดาอย่างเงี้ยนะ
ครับ
อืม เอาแบงค์จริงเป็นตัวเทียบถ่ายและถ่ายเอกสารสีออกมาใช่ไหม
แบงค์จริงเอาไปซื้อของหมดแล้ว พอไม่ได้ดูตัวอย่างเลยลืมตัวอย่าง
อืม